ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อเกี่ยวเรื่องของการสอบนายหน้าว่ามันไม่ได้ยากเหมือนอย่างที่คุณคิดหากคุณเข้าใจมันจะดูว่าเหมือนว่าง่ายในทุกข้อเลยนะคะมาเรามาฟังกันเลยค่ะถามว่าการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกระทำได้ด้วยวิธีใดวิธีใดคะก็จ่ายเป็นตัวเงินอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าจะต้องการจ่ายเป็นตัวเงินจ่ายเป็นเช็คหรือโอนเข้าบัญชีอันนี้ก็ถูกต้องค่ะขอจัดการหาของทดแทนในกรณีที่เกิดเหตุเคลมไม่จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนจัดหาของทดแทนมาให้ในกรณีที่ของเดิมใช้ไม่ได้ไอ้นี่ก็ชัดเจนเหมือนกันค่ะข้อจะซ่อมแซมให้กลับมาสู่สภาพเดิมอันนี้ถูกต้องไหมคะในกรณีที่เกิดความเสียหายไม่ถึง 70% ทางอู่หรือทางฝ่ายเคลมเขาบอกว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนและก็ทดแทนหรือซ่อมแซมกลับมาใหม่อันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันงอถูกทุกข้อฉะนั้นจ่ายเป็นตัวเงินก็ได้หาของทดแทนก็ใช่ซ่อมแซมกลับมาเหมือนเดิมก็ใช่เหมือนกันฉะนั้นในกรณีที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกระทำได้ตามทุกข้อฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะตอบงองูเห็นไหมคุณจำเป็นจะต้องรู้และก็เข้าใจไม่จำเป็นต้องท่องจำเวลาคุณเจอคำถามแบบนี้โคตรง่ายเลยค่ะขอให้คุณเจอง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกแต่หากสอบหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีมาติวค่ะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ว่าการจำหรือการติวอย่างไรที่ทำให้คุณจำง่ายๆแล้วเวลาเจอข้อสอบคุณก็สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกทักมานะคะวันนี้ขอให้คุณสอบผ่านแล้วก็โชคดีค่ะ